สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับ Mortal Kombat สิบเอ็ด กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็จะไปลุยกับ Kabal นั่นเอง ด้วยคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ เฮ้ย พูดอะไรของผมวะเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันก่อน อันนี้ก็เป็นอันที่ผมแต่งไว้เล่นๆนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแต่งตัวกัน เอาเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่ายังเป็นมนุษย์อยู่ ไม่เอาร่าง Revenant แล้วกันนะครับวันนี้ ตั้งชื่อกันว่า The Fastest Man ในภาคเก้าที่โดนเผานะครับ จากนั้นเคโนก็พากลับไปเพื่อรักษาตัว เลือกแบบไม่มีหน้ากากก่อน เดี๋ยวพาไปเลือก skin คุณผู้ชมได้เห็นหน้าแบบว่าที่เขาเป็นปกตินะ อันนี้ก็ร่าง Revenant นะครับ อันนี้คือร่างปกติแล้ว เหมือนเพิ่งแบบ เพิ่งรักษาหายมาเลย ส่วนนี้เป็นร่างที่ดูสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็เป็น DLC Horror นะ ของฮาโลวีนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ดูเหมือนฆาตกรเดีย อันนี้ก็เป็นร่างวัยหนุ่ม เหมือนจะยังไม่โดนเผาเลยนะจักรวาลร่างหนุ่มอันนี้ น่าจะมีกันหลายแบบแล้วมั้ง ผมว่าจะเอาร่างนี้แหละ ที่รักษาตัวเสร็จ แต่เลือกสีนี้ไปก่อน นะครับ เดี๋ยวไปแต่งตัวอย่างอื่นก่อน หน้ากากแต่ละแบบ แล้วแต่ที่คนชอบเลย แบบคลาสสิกผมก็มีนะเห็นไหมคลาสสิก Kabal ผมจะใส่หน้ากากอันแรกไปก่อนแล้วกัน ดาบก็ใช้อันแรกนี่แหละ ไม่ต้องคิดอะไร ตอนลุยเนื้อเรื่องจะได้เอาอีกชุดหนึ่งไปลุย แบบสบายใจ อันแรกที่มียังไม่เต็มเลย ยังไม่สีม่วงเลย มันรู้สึกขัดใจตัวเอง มาเลือกสีกันปิดท้ายแล้วกันนะ เลือกไม่ถูกจริงๆ สรุปผมเอาสีนี้มา <laughs> สีอ่อนๆ อันนี้มาเลือกท่าทางเพิ่มเติมนิดนึงครับผม คุณผู้ชมลองมาปรับเลือกกันได้ บางคนเล่นแบบอาจจะลืมว่ามันมีฟังก์ชันนี้นะ ลองมาปรับดูได้นะครับ ท่าทาง สามารถเพิ่มเติมหรือว่าจะเอาไปแทนที่อันเดิมก็ได้นะ แต่ผมชอบอันที่เพิ่มมากกว่า มันจะมันจะได้ต่อคอมโบได้หลากหลายไง แต่บางทีใส่ไปก็ใช้ไม่หมดอะลืม โอเคครับ ไปลุยกัน แต่งตัวซะนานเลยวันนี้ ไป ดูซิว่ามันเจอตัวอะไรกันบ้าง อืม ก็โอเค น่าเสียดายไม่มีเดโวล่านะ ไปลุยกันครับผม มาดูซิว่า combo ที่ warm มาเนี่ยจะไหวไหมครับ กับการลุยด้วยคีย์บอร์ดในวันนี้ คนแรกเจอกับ ผู้กองแจ็คกี้บริกไม่ใช่ผู้กองแจ็คบริก ควงดาบออกมาแบบเท่ๆเลยนะฮะ พวกแบ็กดากอนนี่มันเลวร้ายจริง นายพูดอย่างว่ามันแย่ขนาดนั้นอะ ฉันจะล่าพวกนายให้หมดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ครับ เจ้าหน้าที่ โอ้ย พลาดปุ๊บโดนปั๊บ นี่นะ ผมไม่ยอมให้ คุณมาถล่มแคลหรอก อืม หนึ่งสองสามวิ่งไป เฮ้ยไม่ทันอีก โดนเลย อย่ามาโหดร้ายรุนแรงกับผมมากนะ อือ กงจักเข้าไป ใบมีดอะไรสักอย่าง อืมแกลบมา เหวี่ยงไปซะ มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย Kabal อะ หนึ่งสอง ถีบเข้าไป บล็อกเก่งจริงๆเลย อืมฮุกแกลบ เนี่ย อืม ทำไมผมพลาดฮิตแรกบ่อยจัง โอ้ย ลืมปุ่มอีก นั่น โอ้ย ใจเย็นสิ อือหนึ่งสอง โอ้ย ให้ตายเถิดนะ เออ อยู่ดีก็ลนอีกแล้วเนี่ยหนึ่งสองโอ้ย อือหือ จังหวะอันตรายแล้ว โอ้ย อืมหยุดเดี๋ยวนี้ บูทาลิตี้เขาให้ ทีนี้ก็ไปใส่ขาเหล็กเพิ่มนะ เท้าเหล็กข้อเท้าเหล็ก โอเคทุกคนไปลุยกันต่อ เจอกันอีกแล้วคอลเลกเตอร์ ฉันก็คงจะต้อง fatality นายซะแล้วสินะ มาดูกันว่าเขาจะพูดจาอะไรกันนะสองคนนี้ แอบมาปล้นสุสานหรือไงเนี่ย เจ้าขาต้องการเงินของเขาคืน Black Dragon ไม่มีนโยบายคืนเงินเว้ย ปืนของพวกนายมันใช้การไม่ได้สิ หนึ่งสอง เอ้า เอ้า กดผิดอีกแล้ว เออ มันต้องอย่างนี้ หนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้โห โดนคลัชชิ่งโบอีก ให้ตายคือมันวาร์ปได้ด้วย ลืมบล็อกอีกแล้วผมเนี่ย อืม หนึ่งสอง อืม ฮุกสแลม ปาด้วยกงจักร เอ๊ะ โอ้ย ขนาดแค่มีเดียมผมยังแย่ขนาดนี้ เห็นไหม มีคนบอกให้ผมเล่น hard แค่ medium ผมก็แย่แล้ว โอ้ยให้ตายเถอะนะ ผมลนอะไร อุ้ย วาร์ปเก่งซะด้วย หนึ่งสอง เอ๊ะ อืม ฮุกแกล็บ น่ารำคาญซะจริงเลย โซ่บ้าเนี่ย บล็อกเหนียวจริงๆเลยนะเนี่ย อืม กระจิงโบรไปดี นี่นะ มา ดันแพ้ซะได้ นี่ หนึ่งสอง สับ ฟาด อืม จะปาอะไร ฮะ เนี่ย อืม กระจิงโบรไปอีกทีนึงไป หนึ่งสอง โอ้ย หมดฤทธิ์ได้แล้ว เออ ยังไม่ยอมอีก ให้ตายเหอะ เออ มา บังอาจนัก โดนนี่ซะ จะพาไปวิ่งเล่นสักหน่อยนะ เออ จังหวะนี้ต้องซูมสักหน่อยนะฮะ หลบพวกลำทรงลำไส้ ชิ้นเนื้อหนังอะไรอย่างนี้นะครับ เผื่อมันจะติดเหลืองขึ้นมานะ ต่อไปก็เจอกับชายที่ชื่อว่าโจ๊กเกอร์ normal เราก็ไม่สามารถประมาทได้นะทุกคน ผมยังแพ้ย่อยยับอยู่เลยเนี่ย เจอกันอีกแล้วนะ มิสเตอร์เจ มาใช้อาวุธของนายทำมาหากินดีกว่านะ เงินมางานก็เดิน เราจะสนิทกันอย่างรวดเร็วเลยนะเพื่อนเอ๋ย จะมาจ้างฉันทำงานเหรอ ฮะจะตลก นี่นะหนึ่งสอง อือ โอ้ย เข่าสับถีบ นี่นะ โอ้ย หนึ่งหนึ่งสองสามโอ้ย เออมันต้องอย่างนี้ โอ้ย โดนมันแทงยับอีกแล้วครับ เออ สรุปติดเหลืองตรงนี้แหละนะ <laughs> โอ้ย ไม่น่ามัว ตลกขบขันเลย อืม เจอนี่สักหน่อย นี่นะ speedster ของจักรวาล Mortal Kombat นะ อืม บาดเจ็บหนักทุกตาเลย เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยแหละทุกคน ต้องขออภัยด้วย ใครมันจะไปเก่งทุกตัวกันเล่า นี่นะ บล็อกเหนียวซะจริงเลย หนึ่งสองโอ้ย ชอบใช้ผิดท่าอีกแล้ว อืม อีกสักที หนึ่งสอง Nomad Dash Brutality ดีกว่า อย่ามาดื้อ อืม เรียบร้อย
Kabal wins.
เนื้อหนังมังสาหายไปหมด โอเคครับไปลุยกันต่อ มาเจอกับชาวข่านซะด้วย ภาคเก้า Kabal มันเข้าไปถึงในวังของชาวข่านเลยนี่นะ จะว่าไปแล้วก็อยากเล่นภาคเก้าเหมือนกันนะเนี่ย แต่ให้ตายเถอะภาคสิบยังแทบไม่มีเวลาจะเล่นเลย ให้ลูกน้องแบกอาวุธมาอีก แถมย่ำยีพวกเขา ข้าไม่ไว้ใจพวกแบล็กดราก้อนหรอก ท่านก็โดนตัดสินเกินไป แก๊งของนายมันยังรอดอยู่ได้ยังไงกันเนี่ย ก็กลุ่มมันแข็งแกร่งและสุดโหดไงล่ะ เอ๊ะ ใส่ไปก่อนอะ โอ้ย กดถูกไม่ถูกอะ ใส่ไปก่อนแล้ว หนึ่งสอง บัตซอ นี่ หนึ่งสองอือ บัตซออีกที ผมต่อยลมทำไมวะน้า นี่ โอ้ย มันใส่ไม่ให้ผมพักเลย ใจเยอะ อย่าเข้ามาใกล้ข้า ออกไปซะ นี่ ยังจะ แกลบอีกนะ ถ้าอย่างนั้นก็ ขอเฟเทอร์โบหน่อย ให้ตายมันบล็อกได้ด้วย โอ้ย ผมแพ้อีกแล้วทุกคน นี่มันมีเดียมจริงหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งสองสาม นี่แหละ อัปเปอร์คัต โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้ย ทำไมมันโหดร้ายจังเลย แม่นยำเหลือเกินนะ อืมเป็นอีกคลิปที่โคตรตึงเลยอะ โดนลงโทษอีกแล้ว เกินไปแล้วนะท่านเนี่ย ท่านจะจะเกินไปแล้วนะ หยุดสักทีเถอะนะ ผมลนอะไรไม่รู้ว่าทุกคน เฮ้ย ก็ว่าวอร์มมาอย่างดีแล้วนะ ตอนเล่นออนไลน์ชนะเขาได้ยังไงวะเนี่ย เล่นกับบอทมีเดียยังแพ้อยู่เลย เออ บัตซอ โดนฟาดกับบาลอีกแล้ว อย่ามาดื้อได้ให้มันมากนะท่านนะ เออ หนึ่งสองหกแกล็บ นี่ อย่าโอ้ย จะต้องโดนฟาดหัวอีกครั้งกันเนี่ย เออ ท่านนี่มัน ดิบเถื่อนดีจังเลย เออ หนึ่งสองสับ หกสแลม เออ ข้าจะปล่อยท่านไว้ไม่ได้แล้วนะ ท่านก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ขึงขังดื้อด้านในวันนี้ นี่นะ ไม่ได้ดูท่านี้มานานแล้ว เออเออ เฟทาลิตี้ สำหรับแฟนๆเกมซีรีส์นี้ก็จะชิน บางคนอาจจะรู้สึก วิงเวียนศีรษะก็ได้นะครับผม โอเคไปเลยกันต่อ เจอกันอีกแล้วนะครับเจชีว่า รู้สึกจะเจอกันบ่อยเหลือเกินนะช่วงนี้ชาวข่านก็เหมือนกัน หรือผมคิดไปเองวะเนี่ย ไป จงโค้งคำนับก่อนจะพูดคุยกับข้า อะไรกัน ท่านเป็นราชินีหรือไง วิ่งเร็วแต่ว่าเรียนรู้ช้าซะจริง ท่านนี่ดูหมิ่นข้าซะ ให้ตายเหอะ รุนแรงกันจริงๆเลยนะ นี่นะ ใส่คอมโบไปก่อน จะพยายามไม่เว้นจังหวะ อือ นี่นะ No Mad Dash หนึ่งสอง หกสแลม เอ้ยเกือบโดนเฟทัลโบรแล้ว อืม เย้ รอบนี้ถือว่า ดีขึ้นนิดนึง โอ้ย ใจเย็นครับราชินี อืมเอาแก๊สไป ใส่มาแทบจะลืมใช้อยู่แล้ว โอ้ย หนึ่งสองสับ หกสแลม อืม ลุกขึ้นมาก็โดนอีก เหวี่ยงไปนู่นเลย นี่นะ เฮ้ยโอเคบล็อกทัน อืม ด่านนี้มันด่าน Black Market ของแคน Black Dragon นี่นะ เราจะไม่ฆ่าราชินีที่บ้านของเราหรอก เดี๋ยวโดนเผาโชว์คันสี่แขน ยกพวกมาบุกที่นี่ จะไม่มีที่ทำมาหากิน โคตรเท่เลย โอเคทุกคนเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่หลงเข้ามาดูกันทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม See you ชาวเอิร์ธเรียมทั้งหลาย